เรื่อง การบนบานศาลกล่าว มีนักศึกษาแพทย์หนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าต้น ซึ่งต้นได้ยินเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าว ว่าหากบนไว้แล้วไม่แก้ จะเกิดสิ่งไม่ดีตามมา ต้นเป็นคนไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้เลย และเพื่อนๆ ก็ชอบเล่าเรื่องหลอนให้ฟังเกี่ยวกับวิญญาณและการบนบาน เขามักจะขำกับเรื่องที่ได้ยินอยู่เป็นประจำ และไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง และมีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่ต้นกำลังนอนอยู่ที่เตียงนอนของเขา เขานอนพลิกไปพลิกมา เพราะต้นคิดมากกลัวจะสอบไม่ผ่าน จึงได้ไปลองบนไว้กับศาลที่มีชื่อเสียง เรื่องการช่วยเหลือผู้คนที่มาขอพร ถ้าผมสอบผ่านวิชานี้ ผมจะกลับมาแก้บนด้วยพวงมาลัยและน้ำแดงครับ ต้นพูดออกไปด้วยความมั่นใจ แต่หลังจากสอบผ่านจริงๆ เขากลับลืมเรื่องนี้ไปสนิทเลย วันหนึ่งต้นเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เริ่มจากเสียงกระซิบที่ได้ยินในตอนกลางคืน เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบา เหมือนคนพูดอยู่ข้างหู เขาฝันร้ายทุกคืน เห็นเงาคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองในที่มืด เขาเริ่มเจ็บป่วย และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายครั้ง เช่นทำของตกหรือหาย มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นของตกใส่หัว หรือบาดเจ็บจากของมีคม ที่เขาก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน ต้นเริ่มกลัว และรู้สึกไม่สบายใจ เขาคิดถึงเรื่องที่บนบานที่เขาได้ลืมไป จึงตัดสินใจไปแก้บน แต่เมื่อไปถึงศาลแล้ว เขารู้สึกถึงความเย็น และบรรยากาศที่น่ากลัว อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขานำพวงมาลัยและน้ำแดงมาแก้บน แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ เขาเห็นเงาคนมายืนอยู่ข้างๆศาล เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับเลย แต่สายตาที่จ้องมองไปที่ต้น เมื่อเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ เขาเห็นว่าเป็นหญิงสาวในชุดนางรำสีแดงสด ใบหน้าของเธอถูกแต่งด้วยเครื่องสำอางขาวซีด ดวงตาของเธอว่างเปล่า และไร้ชีวิต เธอเริ่มรำช้าๆ ด้วยท่าทางที่อ่อนช้อย แต่แฝงด้วยความน่ากลัว ทุกครั้งที่เธอก้าวเท้า เสียงขลุ่ยและฆ้องก็ได้ยินอย่างชัดเจน ต้นรู้สึกตัวแต่ขยับไม่ได้ หญิงสาวในชุดนางรำเข้ามาใกล้เขามากขึ้น รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เธอหยุดรำและยื่นมือมาจับที่คอต้น ต้นรู้สึกถึงความเย็นและกดรัดที่รอบคอจนหายใจไม่ออก เมื่อเขาลืมตา เขาเห็นเงาของหญิงนางรำลอยขึ้นจากพื้น และลอยตรงมาหาที่เขา เสียงหัวเราะที่เยือกเย็น เสียงกระซิบที่ฟังไม่เข้าใจ ดังก้องอยู่ในหูเขา เธอเข้ามาใกล้และกระซิบว่า แก้บนให้ฉันซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลง วันรุ่งขึ้น เพื่อนของต้นมาพบเขาและตกใจเมื่อพบว่า ต้นนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง มีพวงมาลัยและน้ำแดง วางอยู่ข้างๆตัวของเขา บนหน้าของต้นมีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เหมือนกับที่เขาเห็นในฝัน และดวงตาของเขาเปิดกว้าง เหมือนคนเจอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต การบนบานนั้นเป็นเรื่องจริงจัง และควรระวัง หากบนไว้แล้วไม่ได้แก้ สิ่งไม่ดีอาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิด